อยากจะได้ปั๊มแรงดันไอ้คันที่จะไปใช้เครื่องขนาดพวก6แรง7แรงที่เป็นปั๊มแรงดันไปใช้งานประโยชน์ที่ มันได้ไม่เยอะเท่ากับเครื่องตัวใหญ่แต่ถ้าเครื่องตัวใหญ่ราคามันก็จะสูงไปนิดนึงแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ ราคาย่อมลงแต่ในเรื่องของประสิทธิภาพใช้งานได้ดีเหมือนกับรุ่นใหญ่ สวัสดีครับท่านลูกค้าทุกท่านครับคลิปนี้มาพบกับอาร์มกับร้าน 99 เจริญทรัพย์เกษตรคลิปนี้นะผมนำเครื่องสูบน้ำติดปั๊มแรงดันสูงอีกหนึ่งรุ่นซึ่งเป็นรุ่นราคาประหยัด อยากจะมาแนะนำทุกท่านที่สนใจที่กำลังจะมองหาแบบอยากจะได้ปั๊มแรงดันไอ้คันที่จะไปใช้เครื่องขนาด6แรง7แรงที่เป็นปั๊มแรงดันมันก็ไปใช้งานประโยชน์ที่มันได้ไม่เยอะเท่ากับเครื่องตัวใหญ่แต่ถ้าเครื่องตัวใหญ่เนี่ยราคามันก็จะสูงไปนิดนึงแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ราคาย่อมลงแต่ในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยใช้ดีเหมือนกับรุ่นใหญ่อีกรุ่นหนึ่งนะครับแต่ว่าเราได้ในเรื่องความราคาประหยัดแต่ว่าในเรื่องของออปชันบางออปชันเนี่ยมันก็จะขาดหายไปแต่ก็ยังสามารถใช้งานประสิทธิภาพของตัวปั๊มเนี่ยได้ดีเหมือนเดิมตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องสูบน้ำเบนซินขนาด13แรงนะครับยี่ห้อว่าMONTAเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ซึ่งผมถือว่าเป็นคุณภาพสินค้าที่ค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวตัวนี้ติดปั๊มแรงดันสูงขนาด3นิ้วนะฮะดูดเข้า3นิ้วแล้วก็ดูดออก2นิ้วครึ่งอีก2ทางนะก็จะเป็นขนาด1นิ้วครึ่งตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด13แรงม้าเป็นระบบดึงสตาร์ทจะไม่มีในส่วนของตัวชุดกุญแจสตาร์ทมือมาให้ตัวนี้ดึงไหวนะครับผู้ชายดึงได้นะครับผู้หญิงก็ดึงได้เหมือนกันมันก็จะหมดปัญหาในเรื่องของสำหรับท่านที่เป็นคนที่ใช้งานเครื่องที่ ไม่ค่อยบ่อยนะครับไอ้คันที่จะไปใช้สตาร์ทกุญแจเนี่ยบางทีปล่อยนานๆปล่อยทิ้งไว้นานๆเราก็ทำมันก็แบตเสื่อมก็ต้องมาเสียเวลาชาร์จ มันก็ไม่ใช้งานได้ไม่ทันการใช้เป็นแบบดึงสตาร์ทไปเลยก็ดีเหมือนกันสำหรับใครที่ไม่อยากจะ ไปจุกจิกหรือว่าไปอยากมีปัญหาในเรื่องของชุดสตาร์ทกุญแจก็ใช้เป็นตัวMONTAตัวนี้ได้เลยเครื่องตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ตัวตัดน้ำมันเครื่องเวลาน้ำมันเครื่องที่สมมุติว่าเราเติมน้ำมันเครื่องไม่ถึงหรือว่าน้ำมันเครื่องแห้งต่างๆวางเฉียงวางเอียงเนี่ยมันก็จะตัดการทำงานก็คือมันจะสตาร์ท ติดนะฮะแล้วมันก็จะดับทันทีเพื่อปกป้องให้เครื่องเราเนี่ยไม่เกิดความเสียหายไปมากกว่านี้ส่วนของตัวMONTAตัวเบนซิน13แรงตัวนี้นะฮะก็คือในเรื่องของลูกค้าหลายท่านจะกังวลมากๆว่าเอ้ยถ้าเกิดวันหนึ่งผมซื้อคุณมาเนี่ย แล้วถ้าเกิดเครื่องมันมีความเสียหายแตกหักเนี่ยแต่ว่าผมจะหาอะไรได้ที่ไหนยังไง แถวบ้านผมจะมีหรือเปล่า อันนี้ผมบอกได้เลยว่าตัวMONTAเขาไม่ว่าจะอะไรชิ้นส่วนไหนก็แล้วแต่สามารถใส่ อะไหล่เทียบของ Honda ในรุ่นของ GX 390 ที่เป็นขนาด 13 แรงม้า รุ่น 13 แรงม้าเนี่ยสามารถเทียบใส่กับตัวMONTAได้ทุกชิ้นนะครับ ผมบอกได้เลยว่าได้ทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดสตาร์ทถังน้ำมันคาร์บูเรเตอร์ ชุดลูกสูบก้านสูบเพลาเหวี่ยงต่างๆ ใช้กับ Honda GX 390 รุ่นตัว 13 แรงม้าได้เลย หมดกังวลในเรื่องของ อุปกรณ์หรืออะไรที่ทุกคนจะวิตกกังวลว่ามันจะหาได้ไหม ถ้าวันหนึ่งใช้ไปนานๆ แล้วเกิดเครื่องมันเกิดมีความเสียหายนู่นนี่นั่นนะครับ มาในส่วนของตัวปั๊มแรงดันเหมาะกับงานประเภทที่ต้องการคืออย่างเช่นในการอัดสปริงเกอร์ big gun รดน้ำต่างๆนะครับสปริงเกอร์ธรรมดา แล้วก็ในส่วนของสปริงเกอร์มินิสปริงเกอร์พวกนี้ก็ได้ แล้วก็ในการส่งน้ำขึ้นเขาในระยะไกลๆ ซึ่งสเปคตัวนี้เนี่ยระยะดูดถ้าตามสเปคของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะดูดได้ลึกประมาณ 7 เมตร ถ้าลูกค้าบอกว่าเฮ้ยของผมเนี่ยมันลึกเกินกว่า 7 เมตรทำยังไง ผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นหัวกะโหลกที่มีลิ้นกักน้ำด้านล่างแทน แล้วเติมน้ำให้เต็มสาย มันจะทำงานได้เร็วกว่าการที่ใช้ลิ้นกักน้ำที่ตัวปั๊มของเขา แล้วสเปคในการระยะส่งน้ำแนวดิ่งนะครับ แนวดิ่งตัวนี้จะได้อยู่ประมาณ 60-70 เมตร ส่งน้ำในแนวราบจะได้อยู่ประมาณ 900 เมตร ในส่วนของสปริงเกอร์ big gun ต่างๆเนี่ยสามารถอัดสปริงเกอร์ big gun ขนาดใหญ่ที่เป็นขนาด 2 นิ้วตัวใหญ่สามารถใช้ได้เลย หรือจะเป็นตัวนิ้วครึ่งก็ได้ส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าของทางร้านเนี่ยจะเป็นลูกค้าทางโซนที่ขึ้นภูเขาเยอะมากที่มาสั่งซื้อกับทางร้านของเราเนี่ยจะไปส่งขึ้นเขาก็เยอะเหมือนกัน ตัวนี้ใช้ได้ดีมากเหมือนกัน ผมขอแนะนำอีกนิดนึงนะครับสำหรับตัวปั๊มเนี่ยของทางดูดน้ำเนี่ยปลายสายดูดเนี่ยบางท่านบอกว่าเอ้ยกองแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วสำหรับท่านที่ไม่ได้ลอยหัวกะโหลก ไม่ได้ลอยปลายสายดูด คือจุ่มเข้าไปที่ก้นบ่อเลย โอกาสที่ลูกค้าจะประสบปัญหาในเรื่องของขี้ขยะมันเข้าไปตัน ในใบพัดปั๊มแรงดันนะครับ จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะ ถ้าลูกค้าไม่กรองให้ดีอีกชั้นหนึ่ง ต้องระมัดระวังไม่ว่าคุณจะดูดน้ำครั้งแรกก็แล้วแต่เนี่ยมันมีโอกาสเข้าไปได้เลย ถ้า ใครสงสัยหรืออยากจะดูฟังรายละเอียดเรื่องนี้นะลองไปดูในคลิปก่อนๆของผมจะมีบอกอยู่ คือวิธีการแนะนำผม อาจจะหาที่เป็น ตัวกรองแบบนี้ แล้วเราเอาปลายสายดูดเข้าไปใส่ไว้ในนี้นะครับ เพื่อเป็นการกรองอีกชั้นหนึ่ง แต่เราอย่าห่อ ห่อที่ตัวดูดตัวนี้เลยเพราะว่าถ้าเราห่อเลยเนี่ยโอกาสที่มันจะดูดน้ำไม่ขึ้นมีเยอะให้มันโปร่งๆสักนิดนึงกรองให้ดีตั้งแต่ทีแรกในส่วนของอุปกรณ์นะฮะอุปกรณ์ที่จะได้รับก็จะเป็นในส่วนของชุดบล็อกหัวเทียนลูกยางแท่นเครื่องพวกนี้กรอง เศษขยะแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของข้อต่อ 3 นิ้วกับ 2 นิ้วครึ่งข้อต่อ 1 นิ้วครึ่งแล้วก็จะเป็นแคมรัดที่เขาแถมมาให้จากโรงงานMONTAมาในส่วนต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของวิธีการใช้งานในส่วนของน้ำมันเครื่องตัวนี้อย่างที่ผมบอกตอนแรกว่ามันมีในส่วนของเรื่องของเซ็นเซอร์ตัวจับน้ำมันเครื่องตัวนี้ถ้าคุณเติมน้ำมันเครื่องไม่ถึงคุณก็จะประสบปัญหาในเรื่องของการหนึ่งสตาร์ทไม่ติดติดแล้วก็จะดับดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องเติมน้ำมันเครื่องให้มันได้ปริมาณที่เขาต้องการก็คือในส่วนของน้ำมันเครื่องเนี่ยใช้เป็นน้ำมันเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะไม่ว่าคุณจะใช้เป็นเบอร์30ก็ได้40ก็ดีตัวหน้าเราจะไม่สนใจเราสนใจแต่เป็นเบอร์30หรือ40ข้างหลังโดยปริมาณการเติมน้ำมันเครื่องสำหรับตัวMONTA 13 แรงติดปั๊มแรงดันเนี่ยมันจะเติมอยู่ประมาณ1ลิตรหรือท่านไหนบอกว่าแหมซื้อน้ำมันเครื่องกระป๋องใหญ่มากระป๋อง5ลิตร4ลิตรมาไม่รู้จะตวงยังไง วิธีง่ายๆเลยคือคุณเติมน้ำมันเครื่องให้ปิ่มขึ้นมาขอบเกลียวด้านบนเลยอย่าเติมจนเยอะเกินไปถ้าเป็นน้ำมันเครื่องอย่างเป็นกึ่งสังเคราะห์ผมแนะนำว่าทุกๆ50ชั่วโมงการใช้งานเนี่ยให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องโดยรูการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยจะอยู่ตรงด้านนี้แต่ถ้าลูกค้าซื้อน้ำมันเครื่องที่มันเป็น ในส่วนของสังเคราะห์แท้ 100% เนี่ยก็มันจะเปลี่ยนถ่ายทุกๆ100ชั่วโมงกันในส่วนของตัวถังน้ำมันตัวนี้เนี่ยจะสามารถจุน้ำมันได้อยู่ประมาณ 4-5 ลิตรส่วนของเชื้อเพลิงที่สามารถใช้ได้นั่นก็คือเบนซิน 95 หรือว่าจะเป็นในตระกูลแก๊สโซฮอล์95 เนี่ยใช้ได้เหมือนกันวิธีการสตาร์ทนี่นะฮะสวิตช์ไฟ ดันมาทางด้าน on คันเร่งตั้งมันสักครึ่งหนึ่งโช้คตัวนี้จะเป็นก๊อกน้ำมันก๊อกน้ำมันให้อยู่ด้านนี้เสมอเวลาที่เราจะใช้งานโช้คตัวนี้ให้ดันมาทางด้านนี้มันจะเอาไว้ใช้เวลาที่เครื่อง เย็นหรือเครื่องยังไม่ร้อนอุณหภูมิยังไม่ได้ให้ดันมาทางด้านนี้พอเราดึงสตาร์ทเสร็จปุ๊บมันติดใช่ไหมครับพอติดปุ๊บมันให้เรารีบดันกลับแล้วก็เป็นอันใช้ได้แต่ถ้าในกรณีที่ อุณหภูมิมันได้ที่แล้วนะครับอุณหภูมิมันได้ที่แล้ว การที่เราดันโช้คมาแบบนี้เนี่ยมันจะสตาร์ทไม่ติดเราไม่ต้องดึงเราไม่ต้องโช้คแล้วเราก็ดึงได้เลยถ้าอุณหภูมิมันได้ที่แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมลองดึงให้ดูอีกทีหนึ่ง นะฮะตั้งคันเร่ง เยอะๆหน่อย โช้คด้านนี้ดึง ปุ๊บนี่ บึ๊บ ก็ลองดูนะฮะก็ลองดูถ้าอย่างผมดึงเนี่ยคือเครื่องมันเริ่มอุณหภูมิมันได้ที่แหละการที่เราไปโชกปุ๊บเนี่ยมันก็จะ ไม่ติดนะครับก็ไม่ต้องตกใจก็ทำเหมือนผมก็คือก็ลองผลักไปดูแล้วก็ลองดึงดูแบบเมื่อกี้ก็ติดนะครับเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูไม่ว่าจะเป็นลูกค้าผู้ชายหรือว่าผู้หญิงที่เป็นมือใหม่ที่อยากจะลองสตาร์ทดูง่ายๆก็คือถ้าสมมุติว่าตรงนี้เป็นพื้นดินพื้นหญ้าให้เราใช้ เท้าเราอะ เหยียบเข้าไปสอดเข้าไปที่ใต้ตูดคาบูแบบนี้เปิดสวิตช์ ให้เรียบร้อย ตั้งคันเร่ง โช้คตัวนี้ก็คือเอาไว้ในกรณีที่อุณหภูมิยังไม่ได้ที่แล้วทีนี้เวลาดึง จะดึงมือเดียวก็ได้สำหรับคนที่แรงดีหรือบางท่านบอกว่าแรงไม่ค่อยดีใช้อย่างนี้ สองมือแบบนี้จับ อย่างนี้นะครับจับเข้าไปแล้วขณะนี้แล้วก็ดึง อันนี้นะครับผมให้น้องผู้หญิงเขาลองดึง ให้ลูกค้าดู เป็นตัวMONTAตัว13แรงนะฮะอันนี้ผมให้น้องผู้หญิงลองดึงให้ลูกค้าดู นะครับดึงได้เหมือนกันประมาณนี้สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆ สำหรับคนที่อยากจะใช้พวกนี้ นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสตาร์ท ในส่วนของการ test เนี่ยเดี๋ยวผมจะหาโอกาสไป test ประสิทธิภาพให้ลูกค้าชมกันอีกทีหนึ่งแต่ผมบอกได้เลยว่า ไม่แพ้ตัวที่ผมเคยเอาไป test ใน big gun ต่างๆหรือว่าในการอัดสปริงเกอร์ให้น้ำต่างๆเนี่ยไม่แพ้ตัวรุ่นอื่นๆเลยแน่นอนแถมที่สำคัญในสนนราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ 11,500 บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยถ้าท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยแล้วก็สินค้ายังมีการรับประกันคุณภาพให้ด้วยให้อีกด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมจนจบคลิปนี้นะครับถ้า มี ข้อมูลอันไหนที่ผมยังพูดไม่หมดหรือลูกค้าสงสัยติดต่อสอบถามกันในส่วนของข้อสงสัยต่างๆเหล่านั้นกันอีกทีได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ